ไมค์ ไก่หัวขาด ตำนานไก่มหัศจรรย์ชื่อดังของประเทศอเมริกา เรื่องราวความแปลกประหลาดนี้ได้เกิดขึ้นกับสามีภรรยาครอบครัวโอเซน ในวันที่ 10 กันยายน ปี 1945 เมื่อนางคลาร่า ภรรยาของนายลอยโอเซน ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มไก่แห่งหนึ่งในเมืองฟรุตตา รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอได้ตั้งใจจะลงมือเชือดไก่ เพื่อนำมาทำเป็นเมนูไก่สำหรับอาหารมื้อค่ำในวันขอบคุณพระเจ้า ไก่เคราะห์ร้ายตัวหนึ่งถูกเลือกมาใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารขึ้นโต๊ะ แต่เมื่อนางคลาร่าได้ลงคมมีดฟันคอไก่ตัวนั้นจนคอขาดออกจากร่าง เลือดไก่กระจายเต็มเขียง ปรากฏว่าหัวของมันนิ่งสงบอยู่บนเขียง แต่ร่างที่ไม่มีหัวของไก่เคราะห์ร้ายกลับไม่ตาย และยังกระโดดลงจากเขียงวิ่งพล่านไปทั่ว ก่อนที่สุดท้ายมันจะหนีหายไป เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงให้กับนางคลาร่าเป็นอันมาก เธอจึงได้บอกเรื่องนี้กับลอย ผู้เป็นสามีของเธอ ลอยเองก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้ไม่น้อย แต่ก็คิดว่ามันคงอยู่ได้อีกไม่นาน แล้วเขาก็เลือกไก่ตัวอื่นมาให้คลาร่าใช้ทำเป็นอาหารเย็นในวันนั้นแทน จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ไก่หัวขาดตัวนี้ก็ออกมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินร่วมกับไก่ตัวอื่นๆตามปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมัน ลอยเริ่มรู้สึกสนใจไก่ตัวนี้ และสงสัยว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่ จึงได้คิดจะลองเลี้ยงมันดู โดยตั้งชื่อให้ไก่ไม่มีหัวตัวนี้ว่าไมค์ ลอยให้อาหารไมค์โดยการใช้ที่หยอดตาหย่อนน้ำข้าวโพดลงไปทางหลอดอาหาร และช่วยดูดเสมหะด้วยเข็มฉีดยาผ่านทางลำคอให้กับไมค์ การดำรงชีวิตอยู่และพฤติกรรมต่างๆของไมค์สร้างความแปลกใจให้กับลอยอย่างยิ่ง มันยังใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับไก่ทั่วไป เช่น กระโดดขึ้นที่สูงๆ เพื่อพยายามจะโก่งคอขันในตอนเช้า และพยายามจะใช้คอกุดๆของมัน ซุกไซ้ขนตัวเองเพื่อกำจัดเห็บไร จนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ไมค์ไก่ไม่มีหัวตัวนี้ก็ยังคงสภาพราวกับเป็นไก่ปกติไม่มีผิด ความแปลกประหลาดนี้ทำให้ลอยตัดสินใจพาไมค์ไปตรวจสอบที่มหาวิทยาลัยยูทาห์ซอลต์เลกซิตี้ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเขาไปถึง 400 กิโลเมตร ไมค์ได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ แม้จะดูเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ชวนพิศวงและน่าตื่นเต้น แต่นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถให้คำตอบแก่ลอยได้ว่า เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องบังเอิญที่น่าตื่นตะลึง เพราะการลงคมมีดครั้งนั้นตัดไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ที่คอของไมค์ อีกทั้งยังมีก้อนเลือดไปอุดห้ามเลือดที่แผลของมันเข้าพอดี ทำให้มันไม่เสียเลือดจนตายไปก่อน ที่สำคัญส่วนของเนื้อเยื่อและก้านสมองของมันก็ยังทำงานได้เป็นปกติ ทำให้มันยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ถึงแม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่มีหัวก็ตาม การใช้ชีวิตและพฤติกรรมของไม้ส่วนใหญ่ คือการสั่งการขั้นพื้นฐานของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การเต้นของหัวใจ ปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้า ระบบพื้นฐานสำคัญต่างๆ เหล่านี้ยังคงมีอยู่ครบพร้อมกับหูข้างซ้ายของมัน เมื่อเป็นดังนั้น ลอยก็เริ่มมองเห็นลู่ทางในการหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง จากความพิเศษของไก่หัวขาดตัวนี้ โดยเขานำไก่หัวขาดที่มีชีวิตออกเดินสายโชว์ตัวไปทั่วทั้งอเมริกา พร้อมกับขนานนามให้กับมันว่า เป็นไมค์ไก่มหัศจรรย์ ไมค์ช่วยทำให้ลอยมีรายได้จากการเก็บค่าเข้าชมถึงคนละ 25 เซนต์ ช่วงเวลาที่ไมค์ไก่มหัศจรรย์ตัวนี้โด่งดังที่สุด มันสามารถทำเงินได้มากถึง 4,500 ดอลลาร์ต่อเดือนเลยทีเดียว นอกจากนี้ลอยยังได้ทำประกันชีวิตให้กับไก่ของเขา มูลค่าสูงถึง 10,000 ดอลลาร์อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากสำหรับค่าเงินในยุคนั้น ความโด่งดังของไก่มหัศจรรย์มีมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเรื่องราวของมันได้ถูกนำไปตีพิมพ์ลงในนิตยสารชื่อดังมากมาย เช่น นิตยสาร Life Magazine นิตยสาร Time รวมไปถึง Guinness Book อีกด้วย การที่นิตยสารชื่อดังอันดับต้นๆของอเมริกา และสื่อต่างๆให้ความสนใจ จนต้องนำเรื่องราวความมหัศจรรย์ของไก่หัวขาดแต่ไม่ตายตัวนี้ออกมาเผยแพร่สู่สาธารณชน ยิ่งทำให้ข่าวของไมค์กระจายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ไมค์ไก่มหัศจรรย์มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ จนแทบจะไม่แตกต่างไปจากดาราชื่อดัง และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาในสังคมคือพฤติกรรมเลียนแบบดารา หลายคนพยายามจะลอกเลียนแบบลอยด้วยการตัดหัวของไก่ของตนเองโดยหวังว่าจะได้รับชื่อเสียงเงินทองเช่นนั้นบ้าง แต่ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จ หรือมีบ้างที่ไก่เคราะห์ร้ายบางตัวอาจจะมีชีวิตรอดแต่อยู่ได้เพียงไม่เกิน2 วันพวกมันก็ตาย แม้ว่าหลายคนพยายามลอกเลียนแบบลอยแต่ไม่สำเร็จ แต่มีชายผู้หนึ่งซึ่งไม่ประสงค์ออกนามอ้างว่าเขาคือผู้ที่เกือบจะลอกเลียนแบบไก่มหัศจรรย์ได้สำเร็จ โดยเขาได้เปิดเผยว่าไก่ของเขาซึ่งมีชื่อว่าลักกี้ ซึ่งก็ได้แสดงปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันกับไมค์ไก่มหัศจรรย์ชื่อดัง แต่น่าเสียดายที่มันมีชีวิตอยู่ได้เพียง 11 วันเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่ลักกี้ไก่ของเขาตายไปนั้นเป็นเพราะว่ามันไม่ชำนาญกับการใช้ชีวิตแบบไก่หัวขาดทำให้ตัวมันเข้าไปติดอยู่ในปล่องไฟจนตาย ลอยและคลาร่าช่วยกันดูแลทนุถนอมไมค์ไก่มหัศจรรย์อย่างดีที่สุด ทั้งๆที่ไมค์ไม่มีหัวแต่ร่างกายของมันก็เติบโตขึ้นมากในช่วงระยะเวลา 18 เดือน โดยมันหนักเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 3 กิโลกรัม นอกจากนี้ในแต่ละวันมันก็ยังคงมีความสุขอยู่กับการใช้ลำคอกุดๆของมันซุกไซ้ขนตัวเองและทำท่าเดินไปมาเพื่อจิกหาของกินตามสัญชาตญาณจนมีคนหยอกล้อมันว่ามันคือไก่มหัศจรรย์ตัวอ้วนที่ไม่รู้ว่าตัวเองหัวขาด แล้วในคืนวันหนึ่ง หลังจากการออกเดินสายโชว์ตัว ลอยได้แวะพักที่โรงแรมอาริโซนาในเมืองฟีนิกซ์ อยู่ๆไมค์ก็เกิดอาการสำลักขึ้นมาซึ่งก็เป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆเนื่องจากมีเสมหะหรือเมล็ดข้าวโพดเข้าไปติดหลอดลม โดยปกติลอยจะใช้ที่หยอดตาดูดเอาเสมหะของมันออกมาก็จะสามารถช่วยชีวิตมันได้ทุกครั้ง แต่ในครั้งนี้ลอยตกใจมากเมื่อเขานึกได้ว่าเขาลืมที่หยอดตาเอาไว้ในงานแสดงโชว์ซึ่งเมื่อไม่มีที่หยอดตามาช่วยดูดเมล็ดข้าวโพดที่ติดอยู่ในหลอดลมให้กับไมค์มันจึงเกิดอาการขาดอากาศหายใจและตายลงในค่ำคืนนั้น หลังจากที่ไก่มหัศจรรย์ชื่อดังของอเมริกาได้ตายไป ชาวเมืองฟรุตตารัฐโคโลราโดก็ยังคงรู้สึกอาลัยและคิดถึงมันทำให้ต่อมาซาลี่เอดิงตันผู้อำนวยการสภาหอการค้าประจำเมือง จึงได้กำหนดให้วันที่ 17 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันไมค์ไก่หัวขาดท่ามกลางความเห็นชอบของชาวเมือง ซึ่งในวันนั้นผู้คนในเมืองต่างก็ช่วยกันจัดงานขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลอง โดยงานเฉลิมฉลองนี้ได้จัดขึ้นครั้งแรกในปี 1999 ซึ่งนอกเหนือจากเหตุผลเพื่อเป็นการระลึกถึงไก่มหัศจรรย์แล้ว งานนี้ยังจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่มีชีวิตอยู่บนโลก เพื่อให้ระลึกได้ว่า ถึงแม้ว่าชีวิตจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายเพียงใดก็ตาม คนเราก็จะต้องดิ้นรนต่อสู้และดำรงชีวิตอยู่ต่อไป จึงจะประสบความสำเร็จ